หมอคะ น้ำหนักเกินหรือน้ำหนักน้อย ใครเสี่ยงมีลูกยากกว่ากันคะ
อ๋อขอบอกเลยนะคะว่าทั้งคู่เลยค่ะแล้วก็ส่งผลต่อทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง โดยในกลุ่มแรกนะคะ น้ำหนักเกินก่อน ในผู้หญิงพบว่าจะมีความเสี่ยงในการมีภาวะมีบุตรยากเพิ่มขึ้น ต้องใช้เวลานานขึ้นค่ะกว่าจะท้องได้ แล้วถ้าท้องได้แล้วโอกาสที่จะแท้งก็เพิ่มขึ้นอีกนะคะ แล้วก็นอกจากนี้จะมีเรื่องของฮอร์โมนที่ไม่สมดุลทำให้มีภาวะไข่ตกที่ผิดปกติ รวมถึงอาจมีภาวะดื้อต่ออินซูลิน โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็น พี ซี โอ เอส ด้วยค่ะสำหรับในผู้ชายนะคะ การศึกษาของประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าถ้าน้ำหนักเพิ่มขึ้น เก้า กิโลกรัม จะเสี่ยงต่อภาวะมีบุตรยากเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังมีความผิดปกติของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน คือฮอร์โมนเพศชายจะลดลง รวมถึงมีความผิดปกติในการสร้างตัวอสุจิ ในกลุ่มที่น้ำหนักน้อยนะคะ ในผู้หญิงเราพบว่ามีภาวะของฮอร์โมนไม่สมดุล มีฮอร์โมนเพศหญิงคือเอสโตรเจนลดลง มีภาวะประจำเดือนผิดปกติไม่สม่ำเสมอ ภาวะแท้งก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในกลุ่มของผู้ชายที่น้ำหนักน้อยก็จะมีภาวะฮอร์โมนเพศชายรวมถึงฮอร์โมนอื่นๆที่ผิดปกติ มีการสร้างแล้วก็คุณภาพของสเปิร์มลดลงทั้งในเรื่องการวิ่งรูปร่างที่ปกติก็จะน้อยลง นอกจากนี้อาจจะพบว่ามีความต้องการทางเพศลดลง รวมถึงมีภาวะการแข็งตัวของอวัยวะเพศที่ผิดปกติด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอ้วนไปผอมไปเสี่ยงมีลูกยากทั้งคู่เลยค่ะ